Belong. Punch and kick with all our might. Max Muay Thai, ignite the night. Proudly we represent Thailand. The great art of Muay Thai stands. Elbows, knees and teeps with power. Max Muay Thai, our finest hour. Feel the energy, feel the fire. Every round we aim higher. Victory's call, we won't deny. Max Muay Thai, we reach the sky. Max Muay Thai, we stand strong. In the ring where we belong. Punch and kick with all our might. Max Muay Thai, ignite the night. Heroes rise, new generation leads. In non-stop action, they succeed. Family united, we fight as one. Max Muay Thai, the original, second to none. Max Muay Thai, the ultimate fight. Champions rise under the spotlight. With courage bold and spirits high. Max Muay Thai forever will fly. In Pattaya, this legendary stage, we lead the international Muay Thai rage. Here is the arena of legends grand. Max Muay Thai, pride of Thailand. Feel the energy!
สดไทยไลฟ์ครับ
ต้อนรับสู่สนามมวยแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาครับนี่คือรายการสนุกสุดมันครับเป็นประจำทุกวันครับมวยแม็ก
มาไลฟ์ขอนแก่นกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายกันได้นะครับ
ซ์มวยไทยเดลี่ไฟท์มวยไทย3ยกชกทุกวันครับมันจะบรรยายสดติดขอบเวทีครับพบกับน็อกแม็กซ์มวยไทยเป็นประจำครับ 3คู่เดือดวันนี้ครับเปิดตัวบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยครับ
บรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศในสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยานะครับ ก็ ทุกท่านเห็นนะครับ
คู่แรกในพิกัดชก
แล้วก็แค่บรรยากาศเดียวก็ได้ยินนะครับ
51 กิโลกรัมครับ
เราอยู่ในสนามแม็กซ์มวยไทยพัทยาครับ
อภิสิทธิ์บ้านศิลปะไทยมวยไทยยิมครับ
อยู่ในรอบของนักท่องเที่ยวครับ
เจอกับทางด้านของโดมทองทาคูมิทัวร์
มวยเริ่ม 1 ทุ่มครึ่ง นะครับตอนนี้เปิดรายการไปเป็นที่เรียบร้อยครับคู่แรกนะครับกำลัง ร่ายรำบริกรรมคาถาอยู่บนเวทีนะครับนี่คือการไหว้ครูของน้องๆนักมวยเจเนอเรชันใหม่นะครับอายุ11 ปีเลยนะครับ วันนี้มีมวย3คู่ครับมวยจากอาร์เจนตินามีมวยจากฝรั่งเศสด้วยนะครับ ใครอยากมาดูมวยก็มาดูกันได้นะครับที่สนามแม็กซ์มวยไทยครับ มันนี้ชมกันทุกวันครับ ครึ่งเป็นต้นไปมาเจอกันได้ที่สนามมวยแม็กซ์มวยไทยครับ ให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนผมอันนี้คือ เราอินไว้ปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นจอเหรอผมเหรอ
ใช่กดเลย
เฮ้ย
เชิญครับเรียนเชิญ เรามาดูสถิติการชกกันบ้างครับในคู่แรกครับ
ทักทายแล้วก็ มาดูไลฟ์แล้วก็
มุมแดงอภิสิทธิ์บ้านศิลปะ
ท่องหัวใจให้กันได้
มวยไทย บ้านศิลปะไทยมวยไทยยิมครับขออภัยครับ ชนะมาแล้ว39 ไฟเสมอ 1แพ้ 10ครับใกล้เคียงกันครับกับทางด้านของโดมทอง
ดูว่าวันนี้จะมีคนช่วย เข้ามาดูไลฟ์ด้วยดี พิธีกรมวยกันหรือเปล่า
ทาคุมิทัวร์นะครับชนะมาแล้ว40 ไฟเสมอ2แพ้ 12 ครับ
ช่วงนี้คนให้ความสนใจกีฬามวยไทยกันเป็น
นี่ครับนักมวยไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยครับ
มากนะครับมีคนชอบติดตามรายการมวยกันเยอะพอสมควร เมื่อไหร่ที่แม็กซ์มวยไทยกลับไปถ่ายทอดสดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมครับฝากแม็กซ์มวยไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับ ลองใช้โหมดตัดเสียงรบกวนหน่อยสิ อุ๊ยไม่ใช่กดผิด ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณวีรศักดิ์นะครับสวัสดีคุณสายลมครับสวัสดีคุณรอนนะครับ นี่อันนี้ไลฟ์อยู่ในเวทีมวยแม็กซ์มวยไทยครับ สามคู่นะครับ สวัสดีพี่หนุ่มครับสวัสดี คุณพ่อใหญ่แซมครับ สวัสดีไวท์มอลนะครับ
เสียงระฆังยกที่ 1ใกล้เข้ามาแล้วครับนี่คือพิกัดชก51กิโลกรัมครับมาครับเริ่มต้นในยกที่1
สวัสดีกรีนครับ เซฮายทักทายนะครับ แม็กซ์มวยไทยครับตอนนี้รถแม็กซ์มวยไทยอยู่ในสนามมวยแม็กซ์มวยไทยบนเวทีตอนนี้กำลังมีการฟาดฟันกันของนักชก
สายตาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมในสนามครับจับจ้องมาที่ตรงกลางเวทีครับ
รุ่นใหม่ครับ พิกัด 51 กิโลกรัมอยากมาดูชมสดๆกันได้
ดู คู่ระหว่างของอภิสิทธิ์เจอกับโดมทองครับ
มากันที่สนามมวยแม็กซ์มวยไทยพัทยาครับ
เขี่ยล่างไปครับยังไม่โดนครับทางด้านของโดมทองโดนทางด้านของอภิสิทธิ์ครับเตะล่างไปเหมือนกันครับนี่หลบได้ครับ
ว่าที่สนามมวยของเรานะครับมีมวย ทุกวัน ผมก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกร ดำเนินรายการบนเวทีนะครับ
ยังหาจังหวะการเข้าเขี่ยล่างไปอีกทีหนึ่งจุดเดิมเลยล่ะครับทางด้านของอภิสิทธิ์ครับ
ก็ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนครับเพราะว่านักท่องเที่ยว วันนี้ walk in ไม่เกือบเต็มจำนวนที่นั่งนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวทัวร์ช่วงนี้
เตะพลาดไป ครับทางด้านของโดมทอง ดันเข้ามุมในโดนแทงด้วยขวาครับ
เบาบางลงไปนะครับ
ยังบี้กันอยู่ในวงในครับลากเข้ามาติดเชือกเป็นยังไงครับอภิสิทธิ์แทงเข้าไปด้วยแข้งขวาเข้าไป
คนไทยคนไหนอยากดูมวยครับมาดูมวยกันได้
ยังเบียดกันอยู่
บนเวทีดูเดือดมาก
นี่แหละครับกรรมการจับแยกออกมาครับ
ระหว่างนี้ก็ดูผมเชียร์มวยไปก่อนนะครับ
ยังดูจังหวะการออกเชิงกันครับ
ก็ทักทายเซฮายได้นะครับ
นี่ เขี่ยล่างอีกทีนึงครับยังเข้าไม่ถึงครับทางด้านของโดมทองครับ
ผมกดอะไรผิดหรือเปล่า
รูปร่างเนื้อตัวนี่ต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากครับส่วนสูงใกล้เคียงกันครับต้องดูที่อาวุธหมัดมวยละครับว่าใครจะออกได้แม่นกว่ากันครับโดนหมัดขวาของอภิสิทธิ์เข้าไปครับหมัด 1-2 ขวาเข้ามา
กดไลค์นะครับ กดใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วย
ดันเข้ามาวงในระวังศอกของด้านของโดมทองครับนี่บอกว่ามาเลยมาเลยครับนี่ยิ่งโดนยิ่งชอบแล้วครับโดมทอง
โอ้ ดูการเกียร์ศอกซ้ายโอ้โหต่อยหน้าตัวเองเห็นแล้วขำเลยครับ โอ้เจ้าโดมทองเจ้าโดมทองทาภูมิทัวร์วันนี้ครับซ้อมอยู่ที่ QA มวยไทยเมื่อกี้น้องก็ต่อยหน้าตัวเองเลยนะแบบ มันโดนศอกหน้าไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บ
หมัด 1-2 โดนไปเต็มๆครับนี่ หมัดซ้ายเตะขวาเข้าไปครับทางด้านของอภิสิทธิ์
สวัสดีคุณไมค์ฟิลลิ่งครับสวัสดีคุณ ครับ
นี่ครับจังหวะการออกอาวุธของ
แม็กมวยไทยครับวันนี้เราไลฟ์กันอยู่ในสนามมวยแม็กมวยไทยครับ
นักมวยทั้งคู่ครับในช่วงของต้นยกที่1 แล้วครับ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่
เตะซ้ายเข้าไปครับ
ประจำการหลักเป็นพิธีกรครับ
หลบได้นะครับทางด้านของโดมทอง โดนขวาหมัด 1-2 บีเข้าวงในแทงด้วยขวาเข้าไปครับ
รวมทองนี่ถือว่าประมาทนะประมาทเยอะเลย
ดันเข้ามุมตีไม่ได้นี่กรรมการจากแม็กมวยไทยนี่จับแยกออกมาแหละครับ
ต่อยหน้าตัวเองไม่เป็นผลนะครับไม่เป็นผลกับตัวเองแล้วไม่เป็นผลกับคู่ต่อสู้
เตะขวาไปโดนจับไว้เกี่ยวไว้หลุดไปครับ
โดนศอกเข้าไปอยากจะบอกคู่ต่อสู้ว่าแบบฉันยังไหวฉันยังไหวนะ
อภิสิทธิ์ เตะขวาไปครับหมัด 1-2 เข้าในมุมเป็นยังไง
มื
1-2 เป็นยังไง
อ
1-2 รัวๆครับมาเป็นพายุเหรอครับทางด้านของอภิสิทธิ์ครับได้ทีนี่เอาใหญ่แล้วมีศอกเข้ามาในวงใน
โดนโอ้ย40 วิสุดท้าย
ประกาศจับแยกมาครับโอ้ในช่วงจังหวะเมื่อกี้นี่ฝืนหรือเปล่าครับจังหวะการหายใจของหน้าของโดมทอง
เฮ้ยมื อ
จะฝืนกลับมาได้ในช่วงของปลายยกที่1หรือเปล่าโดนไปอีกแล้วครับนี่ครับอภิสิทธิ์เห็นทีนี่ซัดด้วยศอกย้ำด้วยศอกที่เดิมไปเลยครับหมัด 1-2 ย้ำๆไปละครับทางด้านของอภิสิทธิ์ครับได้ทีในช่วงของปลายยกที่ 1นี่แหละครับความเดือดของมัน
จังหวะบูเลยมวยกำลังสาวเลยนะ ทักทายมานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ แชร์
เริ่มตั้งแต่ยกที่1 แล้วครับ
ให้แชร์ให้กันด้วยนะครับเสียงไม่รู้เลย
เตะล่างไปทีไม่โดนนะครับทางด้านของโดมทองพยายามที่จะเขี่ยล่างของอภิสิทธิ์เข้าไปแล้วครับ
เมื่อก่อนนี้ซื้อไมค์ตัวนี้มาเขาบอกว่ามันเสียงรบกวนได้ เพราะผมรู้ว่า
โดนเย็บซ้ายเข้าไปครับเดินต่อเนื่องเตะซ้ายครับ
เสียงในสนามเนี่ยดังมากนะครับ ต้องเอามาใกล้ปากหน่อย กลัวเดี๋ยวฟังผมไม่รู้เรื่อง
เย็บเข้าไปครับโดนเข่าของด้านของอภิสิทธิ์ครับโอ้ยมีเข่าให้เห็นเหมือนกันเตะซ้ายครับโดมทองหมดยกที่1ครับ
ชมวันนี้ใหม่เป็นยังไงบ้างฝนตกไหมครับพัทยาฝนตกทุกวันเลย
เราจะพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมในยกที่2ครับ
Thai Rage. Here is the arena of legends grand. Max Muay Thai, pride of Thailand. Feel the energy, feel the fire. Every round we aim higher. Feel the energy, feel the fire. Every round we aim higher. Victory's call, we won't deny. Max Muay Thai, we reach the sky. Max Muay Thai, we reach the sky. In the ring, the heroes fight. With heart present Thailand, the great art of Muay Thai stands. Elbows, knees, and teeth.
100ที่นั่ง นักท่องเที่ยวก็ ประมาณวันละ800 ถึง
เดินทางมาถึงยกที่ 2 ครับนี่คือคู่แรกเปิดหัว
1,000 เลยครับฉะนั้นเนี่ย มันมีที่นั่งสำหรับคนไทย
นะครับในพิกัดชก 51 กิโลกรัมครับเปิดมาก็โดนหมัดของด้านของอภิสิทธิ์นี่หงายหลังตื้นไปเลยล่ะครับน้ำกระจายเลยทีเดียวนี่ลุยกันต่อครับในยกที่ 2ครับ <laughs>
ขวา เอ้า โดนทองครับ ครับบอกดู ปิด
บอกบูหน่อยบอกบูหน่อย บู เรามาดูเกมกันต่อครับนี่เสียบเข่าไปครับอภิสิทธิ์
มาวัดนะครับ มาจังหวัดไหนก็แวะมาได้นะครับ
เป็นยังไงครับอยู่ในมุม
ถ้ามาเที่ยวพัทยาแวะมาได้
ยังตีไม่ได้นะ การจับแยกมาครับอภิสิทธิ์กับโดมทองโอ้ต่างคนต่างแลกแล้วครับ
มื ออย่าตก โอ
แข้ง้ต่อแข้งหมัดต่อหมัดแล้วครับทางด้านอภิสิทธิ์นี่โอ้ยได้หมัดขวาเข้าไปเต็มหน้าเลยแล้วครับ
ย เตะบ้างเขานะแต่โดนหมัดเต็มหน้าเลย
โดนเข้าไปอีกทีนึงครับทางด้านอภิสิทธิ์หมัดรัวเป็นพายุดันเข้ามุมแทงเข้าซ้าย
อภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์นี่เปิดเกมช่วงบนครับส่วนโดมทองแก้เกมช่วงล่าง
ดันไปเบียดที่มุมอีกทีหนึ่ง เกี่ยวกันอยู่ตีไม่ได้นี่กรรมการจับแยกมาโดมทองเดินมาลุยต่อครับโอ้ยสงสารใบหน้าที่จะโดนหมัดของอภิสิทธิ์ไปเรื่อยๆแล้วครับยิ่งนวดยิ่งเจ็บแล้วครับ
ผมบรรยายมวยเลย นี่ผมบรรยายมวยทำไม วนไปดูมวยนะฮะ มาด้วยกันได้นะ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าใครมารอบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมมาเป็นพิธีกรอยู่แล้วนะประจำเลยวัดชูน้องมาก
เดินต่อเนื่องแล้วครับ มีออกแข้งไหนแข้งไหนมาก็โดนแล้วครับแข้งขวาของนักอภิสิทธิ์ครับ
ผมก็อยู่เสาร์อาทิตย์
ซัดเข้าไปครับ
ใครเจอผมที่สนามแม็กมวยไทยก็มาทักได้ผมมีของที่ระลึกฝากให้ด้วยนะ
จังหวะดีครับเตะครับหลบได้ตลอดเลยครับเตะขวาไปโดนหมัดขวาของนักของอภิสิทธิ์เข้าไปอีกทีหนึ่งโดนเข่าขวาอีกทีหนึ่ง
มีของที่ระลึกให้
นี่แหละครับความเดือดความมันของอภิสิทธิ์ที่จะบุกเข้าไป
เสียงเวทีดังมากเลย
ใส่กับโดมทอง
ไม่รู้ว่าผมจะคลอดหรือเปล่าเนี่ย
จะไหวหรือเปล่าครับโดมทองในช่วงของยกที่สองนี้
พยายามพูดปกติไว้ก่อน เพราะว่า คุยเสียงคนดูไม่พอ ผู้บรรยายนั่งภาคอยู่ข้างหูเลย
<laughs> เรามาดูจังหวะในช่วงของกลางยกกันบ้างครับยังมีช่วง โอ้ยโดนหมัดขวาของนางอภิสิทธิ์ไปเต็มๆครับเป็นยังไงครับจังหวะการหายใจจะกลับคืนมาได้หรือเปล่าโดนก้านคอไปเต็มๆเลยครับทางด้านของอภิสิทธิ์ซัดเข้าไปไม่หยุดแล้วครับจังหวะนี้โดนอีกทีหนึ่งแข้งขวาสาดแข้งขวาหมัดขวาหมัดซ้าย
เอาเฮ้ย ลึกเลยอ่ะลึกเลยอ่ะ น้องน้อง มือฮึบไว้ฮึบไว้
เซแล้วครับเซลงนางไปแล้วโดนอภิสิทธิ์ซัดน่วมขนาดนี้หลันเข้ามุมเป็นยังไงเป็นยังไงกรรมการ
ฮึบมือไว้ฮึบมือมันแข็งๆนี่ น้อง
จับนับไปเลยครับ
นับ ก่อนตั้งหลักก่อนใจเย็นฮึบ
กรรมการจับนับไปเลยครับ
สู้มือนะเว้ยมือ
อภิสิทธิ์รัวเป็นพายุเข้าไปอย่างนี้
สูง 40 วิ40 วิฮึบไว้
นี่คือช่วงปลายยก
มือ
ที่สองครับจะเป็นยังไงครับมาดูกันต่อกรรมการให้ชกต่อครับ เตะขวาไปทีหนึ่งต่างคนต่างแลกโอ้ยโดนศอกของทางด้านของอภิสิทธิ์ซัดเข้าไปรัวๆจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับอภิสิทธิ์ครับ
มือ สู้ไว้สู้ไว้
ดันต่อครับนี่คือจังหวะกลับมาหายใจได้ของช่วง
สวัสดีคุณอาคมครับ
โดมทองจะฝืนได้หรือเปล่าครับในช่วงนี้โดนหมัดอีกแล้ว
จังหวะนี้มวยยังไม่ถ่ายทอดสดดูพิธีกรมวยเชียร์มวยก่อน
โดนหมัดอีกแล้วครับทีนี้ อภิสิทธิ์โดนหมัดครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมอัปเดต
ใส่เข้าไปในโดมทองจะไหวหรือเปล่าครับกรรมการโบกมือลาโบกมือลาให้หมอขึ้นมาดูบนเวทีเลยครับโดมทองไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวจริงๆครับ เจอหมัดรัวเข่ารัวแข้งรัวของทางของอภิสิทธิ์นี่จนน่วมเลยล่ะครับในช่วงของปลายยกที่สองครับ รอฟังผลอย่างเป็นทางการ จากพิธีกรบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, the first fight of the night was in the second round, and we have the winner by technical knockout, the red corner, อภิสิทธิ์บ้านศิลปะไทย มวยไทยเจม
เป็นทางด้านของอภิสิทธิ์บ้านศิลปะไทยมวยไทยยิมนะครับเอาชนะน็อกในยกที่2ครับกับทางด้านของโดมทองทาคุมิทัวร์ไปนะครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนะครับนี่คือคู่แรกเปิดหัวรายการมาก็สนุกแล้วล่ะครับนี่คือ Max มวยไทย Daily Fight ครับนักมวยยังไม่ได้เดินออกจากสนามไปนะครับยังมีการทักทายกับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในสนามอย่างใกล้ชิดนะครับก็ถือว่าสนามมวย Max มวยไทยสเตเดียมของเราเนี่ยมีสแตนหรือที่นั่งนะครับใกล้กับเวทีมากที่สุดนะครับเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมในสนามนะครับก็จะได้สัมผัสบรรยากาศการชกอย่างใกล้ชิดเลยนะครับดูบรรยากาศด้านหลังไปพร้อมๆกันครับ ถือว่าได้ไฮไฟกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือแค่คู่แรกนะครับเปิดมาก็สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่บรรยากาศการ ทักทายกับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในสนามอย่างใกล้ชิดนะครับนี่ดูบรรยากาศพร้อมๆกันครับด้านหลังของผมเองแหละครับ นี่ เดี๋ยวเราจะขยับพิกัดชกขึ้นมาเป็น 55 กิโลกรัมครับโจอี้บ้านศิลปะไทยมวยไทยยิมครับเจอกับอิมรอนสอเดชพันธ์ครับ
Ladies and gentlemen, we are going up to 55 kilogram battle. And this is the second fight of the night. Introducing the fighter fighting out the blue corner, representing Satun Province for Thailand. Hands up in the air and make some noise, Imran Sodeshapan. The warrior from the south of Thailand, Satun Province, 15 years of age, and he's training at Sodeshapan Gym. He holds professional record.
Of 71 fight, 56 win, 2 draw, and 13 lose. Ladies and gentlemen, the blue corner, Imran Sor Dechapan. And his opponent in the red corner, representing Chonburi Province from Thailand. Let's hear it for โจอี้บ้านศิลปะไทย มวยไทยเจม The local.